ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ แหมเราก็ต้องมาพูดกันต่ออีกนะครับว่าวันนี้เนี่ย The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ต้องดูรายการนี้นำต้นแบบรายการมาเสนอกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าท่านจะรวยด้วยการเกษตรแล้วก็ ที่นี่ครับจุดเริ่มต้นของคนทำการเกษตรก็คือศูนย์เมล็ดและพันธุ์ไม้เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาแสวงหาความรู้กันตรงนี้หาเมล็ดพันธุ์พืชผักผลไม้หากิ่งพันธุ์ที่ดีๆไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชสวนมาเริ่มต้นกันที่นี่เขาเรียกว่าที่นี่สโลแกนก็บอกว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นของคนทำการเกษตรคือศูนย์เมล็ดและพันธุ์ไม้เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้ครับในแวดวงของเรานะฮะซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของสื่อดาวเทียมสื่อวิทยุกระจายเสียงวันนี้วิทยากรของเรามาระดมความคิดเห็นมาพูดคุยกันโดยกสทช.ซึ่งเป็นผู้ที่มี ควบคุมกฎกติกามารยาทในเรื่องของการออกอากาศนะครับก็มองเห็นว่าสื่อดาวเทียมเนี่ยเป็นบทบาทต่อสังคมมากดังนั้นก็จะต้องมาเปิดเสวนากันต่อนะวันนี้ภาค4นะฮะภาค4ภาคตอนจบนะวันนี้ภาค4ก็คือว่าในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและจรรยาบรรณสื่อกับการสื่อสารที่สร้างความขัดแย้งในสังคมโจทย์มันตอบอย่างไรไปพบกับรายละเอียดในห้องสนทนากันได้เลยครับท่านผู้ชม
อาจารย์เอื้อจิตนิดนึงค่ะ อาจารย์มีงานวิจัยเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำจริงๆ มีการมอนิเตอร์ในเรื่อง hate speech ด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์เป็นนักวิชาการสื่อในขณะเดียวกัน อาจารย์เคยเป็นบอร์ดของไทย PBS ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นทั้งนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่ทำ กำกับดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบอร์ดของสื่อด้วยนะคะ แล้วก็ยังมอนิเตอร์ไทย PBS อยู่บ้าง แล้วก็สื่ออื่นๆอยู่บ้าง อาจารย์มองว่าไงคะตอนนี้บริบทของสังคมไทยอาจารย์พิษบอกว่าเราไม่น่าเน้นเรื่อง hate speech อย่างเดียวแต่เราควรจะดูว่าเฮ้ยทุกวันนี้การเมืองอ่ะมันเข้าขั้นเลยขั้นในเรื่องของการ ละเมิด ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปหรือยังอาจารย์มองว่ายังไงคะ
ก็มีหลายประเด็นนะคะ ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะคะ รวมท่านกสทช.อาจารย์ธวัชชัยกับคุณสุภิญญาด้วย ก่อนอื่นก็อย่างที่อาจารย์พิจิตราได้กรุณา นำไปนะคะ จะว่าไปแล้วเรื่องก็คือเคยเป็นนักวิชาชีพสื่อด้วย แล้วก็เป็นนักวิชาการด้วย แล้วก็มีโอกาสทำงานนโยบาย แต่วันนี้ที่จะมาพูดนี่ก็คือ พูดในฐานะคนที่พอมีความรู้บ้าง แล้วก็มีความสนใจสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เรียนคิดว่าการที่สื่อมวลชนมากันเยอะวันนี้ เรียนคิดว่ามันสะท้อนอะไรบางประการนะ ก็อาจจะอยากเห็นท่าทีของกสทช.ในเรียนคาดเดานะคะ นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนี่ก็คือว่าเราคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ากสทช.มีบทบาทหน้าที่ในการกำกับดูแลสื่อเรียนเห็นด้วยกับอาจารย์พิษนะคะ ในเรื่องของกำกับดูแลอย่างไรไม่ให้ไปล้ำเส้นในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพของสื่อ แล้วก็ การตัดสินใจของผู้รับสื่อนะคะแต่อย่างไรก็ตามองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยละเลยไม่ได้อะค่ะเพราะว่าในเรื่องการกำกับดูแลสื่อเนี่ยนะคะมันมีตัวเลือกให้ไม่มากนะคะอย่างที่ ถ้าสมมติจับความที่อาจารย์พิษพูดก็เข้าทำนองเหมือนกับว่าไม่ต้องกำกับดูแลใดๆนะในขณะที่มีท่านวิทยากรบางท่านก็พูดว่าการกำกับดูแลกันเองของสื่อก็ดูจะไม่ได้ผลเสียทีเดียวหมายถึงในบ้านเรานะคะแล้วก็อาจารย์ก็เสนอเรื่องการกำกับดูแลร่วมและที่เรียนเห็นว่า น่าจะเห็นตรงกันก็คือการกำกับดูแลโดยหน่วยงานภาครัฐ นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่สองที่ฉันพูดก็คือว่ากสทช.มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลสื่อแต่ดูแลผู้ประกอบการ นะในขณะที่ การที่จะเสนอว่าให้สื่อควรทำหน้าที่อย่างไรนั้นกสทช.ต้องเปิดพื้นที่ ให้องค์กรวิชาชีพสื่อเขาได้คุยกัน ตอนนี้เดียนคิดว่าเป็นเวลาที่กสทช.ต้องทำค่ะ โจทย์ที่สำคัญอย่างเดียนทำงานหน่วยงานด้าน Media Monitor เนี่ยพอเรามอนิเตอร์เสร็จเราก็จะส่งผลการศึกษา ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะตอนนี้ก็มีชุดในเรื่องของเหตุการณ์ทางการเมืองที่เตรียมจะเสนอกสทช.เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา Media Monitor ศึกษาเหตุการณ์ทั้งหมด7เรื่องด้วยกันนะตอนนี้ ทยอยออกนะคะก็ใช้เวลา นี่คือประเด็นที่อยากจะเปิดประเด็นนะคะ ประเด็นต่อไปก็อยากจะนำเรียนที่ประชุมว่าเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในกสทช.ซึ่งคุณสุภิญญาเป็นประธานเนี่ยนะคะก็ได้จัดเวทีรับฟังแต่ในมุมมองของผู้บริโภคสื่อก็มีสื่อมาจำนวนไม่มากนะคะแต่ว่าก็การพูดคุยก็เรียกว่าถ้าเป็นการวิจัยนี่ก็คือสุ่มตัวอย่างได้ตัวแทนที่ดีระดับหนึ่งนะคะประเด็นที่ท่านจะพูดต่อไปก็คือว่าเรียนคิดว่าเวทีวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลความเห็นที่หลากหลายนะคะแต่ว่าประเด็นที่ต้องเสนอกันอย่างจริงจังนะคะก็ต้องขออภัยคุณลีน่าด้วยเน้นพยายามจะไม่ให้เป็นมาตรนักวิชาการมากเกินไปนะคะ <laughs> แต่คงทำได้อย่างคุณลีน่าไม่ได้ประเด็นก็คือว่าเรียนคิดว่าสถานการณ์นี้อย่างที่อาจารย์พูดเป็นสถานการณ์ต้องลุกมาพูดกัน ตั้งคำถามไปที่องค์กรวิชาชีพสื่อว่า ต่อไปจะมีการแบ่งประเภทสมาชิกไหม สมมุติโทรทัศน์นอกจากเคเบิลทีวีดาวเทียมแล้วอีกหน่อยเราจะมีโทรทัศน์ของการเมืองไหมเราจะไปขนาดนั้นไหม นั่นก็คือกสทช.จะทำยังไงกับเรื่องนี้กสทช.จะกำกับดูแลสื่อพวกนี้ยังไงเพราะมีปรากฏให้เห็นแล้วเรียนย้ำนะคะเรียนเห็นด้วยกับอาจารย์พิษนะคะไม่ใช่ไปปิดนะเดี๋ยวกสทช.ปิดไม่ได้เด็ดขาดขัดรัฐธรรมนูญแน่นอนแต่หน้าที่กสทช.เนี่ยต้องดูสภาพความเป็นจริงของสังคมแล้วก็ต้องยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วจะทำอย่างไรไม่ให้การสื่อสารหรือการรับข่าวสารด้านเดียวเนี่ย ทำให้คนเขา กลายเป็นคนที่เขาสามารถเกลียดชังใครก็ได้คือแม้ว่าเราจะไม่มี technical term ว่าเป็นเรื่อง policy เรื่อง hate speech แต่บทบาทหน้าที่ของกสทช.ในเรื่องของดูในเรื่องของประโยชน์สาธารณะยังต้องมีนะคะ ในการทำบทบาทหน้าที่ของสื่อเพราะฉะนั้นถ้าในสถานการณ์นี้เนี่ยข้อมูลมันออกมาชัดเจนแบบนี้ว่ามีทีวีของขั้วการเมืองมีทีวีที่เป็นภาคีกับกลุ่มการเมืองมีทีวีที่ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้มีทีวีที่อย่างคุณลีน่าก็ประกาศจุดยืนชัดเจนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ขั้วการเมืองแต่มันมีความคิดความเชื่อทางการเมืองที่แบ่งคนในสังคมกสทช.จะทำยังไงกับเรื่องนี้เรียนคิดว่าเป็นโจทย์ที่กสทช.ละเลยไม่ได้ นะและการที่กสทช.นิ่งเฉยนะฮะไม่ทำอะไรเลยเรียนคิดว่าการส่งเมสเสจในฐานะของฝ่าย policy เนี่ย เบื้องต้นอาจจะหารือกับองค์กรวิชาชีพก็ได้ให้เขาจัดเวทีพูดคุยกัน ว่าจะเอาอยัางไงหรือไม่เนี่ยตรงไปตรงมาเลยกสทช.เป็นผู้ให้ใบอนุญาตอยู่แล้วเนี่ยเลือกทีวีที่เขาเป็นทีวีของกลุ่มขั้วการเมืองหรือทีวีที่ประกาศจุดยืนการเมืองชัดเจนเนี่ยมาคุยกัน ว่าเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยมีเสรีภาพในการสื่อสารข้อมูลแต่ภายใต้เสรีภาพนั้นเราไม่ทำให้สังคมเกิดความเกลียดชัง สังคมเกิดการแบ่งแยก สังคมเกิดในเรื่องของการกล่าวหากันไปสาดน้ำกันไปสาดน้ำกันมาเปียกชุ่มกันไปหมดเลยนะคะนี่คิดว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายแต่โจทย์ท้าทายนี้ต้องการปฏิบัติการไม่ใช่การนิ่งเฉย แล้วการจัดเวทีพูดคุยแบบนี้เดี๋ยวคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นต่อไปต้องจัดเวทีเป็นกลุ่มๆแล้วพูดคุยกันอย่างจริงจังไม่ใช่เอาสนุกนะคะเดียนคิดว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญแล้วถ้าเราปฏิบัติกันดีเนี่ยเดียนก็มองว่าเราถ้ากสทช.บอกไปเลยว่า สื่อเลือกข้างได้เลยบอกมาเลยว่าสื่อเชื่อแบบไหนสื่อจะโปรพรรคการเมืองไหนสื่อจะโปรกลุ่มการเมืองใดจะเอาอย่างนั้นหรือเปล่าถูกไหมคะแต่ไม่ใช่ปล่อย สังคมเราเจอภาวะการปล่อยมาเยอะแล้วนะคะเราเห็นไหมคะภาครัฐจะมาที่หลังนะคะเดนคิดว่ามาตั้งมาตรฐานสื่อกันใหม่ได้ไหมนะคะแล้วก็
อย่ามาด่าทอกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์พูดอะค่ะสิ่งสำคัญที่คุณต้องขอกันเลยว่าชอบไม่ชอบไม่เห็นด้วยไม่เอาเอาไม่เอาเหตุผลคืออะไรข้อเท็จจริงคืออะไรนะคะแล้วก็ไม่ด่าทอ ไม่กล่าวหาไม่ลดคุณค่าความเป็นมนุษย์นะคะจนกระทั่งไปถึงเรื่องของการไป ขู่อาฆาตมาตร้ายนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์โอเคค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไล่วิทยากรแต่ละท่านเลยขออาจารย์พิษก่อนอาจารย์พิษมีข้อเสนออะไรไหมคะโดนลีน่าจังแย่งซีนไปเยอะเลยอาจารย์พิษของหนูเนี่ยอ่ะพี่เอาเลย
<coughs> ผม มี สองเรื่อง สามเรื่องนะครับเรื่องย้ำเรื่องหนึ่งก็ แล้วก็สักสองสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกผมเองก็ยัง คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนนอกนะครับ ในโลกนี้นะฮะในโลกของสื่อนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า สุดท้ายแล้ว เราก็ยังด้วยความเคารพนะเราก็ยัง มีการพูดถึงตัวจรรยาบรรณของสื่ออยู่ตลอดเวลานะครับราวกับว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนตกลงร่วมกันก็เข้าใจได้ในแง่ของปฏิบัติว่า ถ้าคุณเป็นสื่อในความหมายเดียวกับ หมอเนี่ยมันใช่อะเพราะว่าคุณมีใบอนุญาตใช่ไหมครับแต่ในโลกของสื่อจริงๆเนี่ย มันเป็นความท้าทายมากกว่านะครับผมในฐานะคนนอกอะนะผมรู้สึกมันเป็นความท้าทายว่าจรรยาบรรณที่มันออกมาจากโรงเรียนสื่อเนี่ยมันเป็น ชุดความจริงเดียวถ้าเทียบกับเรื่อง กฎหมายเทียบกับเรื่องของหมอหรือเปล่าเพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำสื่อกันเยอะมันจึงเป็นเรื่องที่ว่ามันต้องไปมีการ มีไดอะล็อกกันนะมีการคุยกันด้วยว่าพวกพี่เรียนกันมาตรงๆเพราะผมไม่ได้เรียนนะเพราะผมทำกันเองอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะอาชีพสื่อมันก็เป็นอาชีพซึ่งมันทุกคนก็ทำ มันควรจะแลกเปลี่ยนเข้าใจร่วมกันยังไงมากกว่าเชื่อว่ามันมีจรรยาบรรณและจรรยาบรรณมันเป็นยารักษาทุกโรคอ่ะใช่ไหมขณะที่โลกมันก็เปลี่ยนคนที่เข้ามาในสื่อมันก็หลากหลายโอเคคุณไม่ได้เรียนมาคุณก็ควรจะต้องฟังว่าคนที่เขาเรียนมาเขาถือนะเรื่องนี้คุณทำเกินกว่าพวกเขาเปล่าคุณไปละเมิดเขาหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยบางอย่างมันคุณแบบว่าคุณฟังคนอื่นเขาด้วยไหมว่าเดี๋ยวนี้คนอื่นเขาก็เป็นสื่อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันควรจะมีที่ที่มันยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องสองก็คือ ผมก็ยังไม่คือในฐานะที่ทำสื่อด้วยแล้วก็เป็นคนสอนรัฐศาสตร์ด้วยเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันมีสื่อที่เราเรียกว่าสื่อการเมืองอะผมรู้สึกว่าทุกสื่อมันก็มีเรื่องการเมืองอยู่เพียงแต่ว่าโอเคมันมีสื่อบางช่องซึ่งในวันนี้มันอาจจะแหลมคมหน่อยใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่รู้สึกว่านิยามที่บอกว่าอันนี้คือสื่อแท้อันนี้คือสื่อซึ่งยังไม่ได้เข้าลีกมันเหมือนฟุตบอลยังไงไม่รู้ มันก็ต้องเจรจาต่อสู้กันในระดับหนึ่งเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมครับเพราะว่า ในแง่หนึ่งมันก็เป็นสังคมปัจจุบันมันอาจจะเป็นสังคมซึ่งมันหลากหลายมากเนี่ยเหมือนมันเป็นรสนิยมด้วยป่ะมันเป็นเรื่องเทสว่าเฮ้ยนี่มันเป็นหนังอาร์ตอันนี้มันหนังตลาดนี่มันหนังน้ำเน่าใช่ไหมอะไรเราก็ต้องเรียกมันหนังน้ำเน่าสื่อนี่มันสื่อน้ำเน่าก็เรียกมันสื่อน้ำเน่าเหรอหรือว่า มันคือมันยัง
คงไม่ใช่เป็นสื่อแท้สื่อเทียมสื่อการเมืองอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ผมกำลังรู้สึกว่า ใช่แต่ว่าสุดท้ายผมก็ยังเห็นด้วยว่าเราควรจะต้องมีการนี่เรื่องสุดท้ายนะเราควรจะต้องมีการ กำกับดูแลใช่แต่ว่าการกำกับดูแลในสังคมประชาธิปไตยมันก็ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญในทางหนึ่งเส้นแบ่ง กับเสรีภาพก็ต้องมีฉะนั้นทางออกของผมเนี่ย ในฐานะคนนอกผมยัง รู้สึกว่าไอ้ ถ้าจะมองแบบที่คุณสุภิญญาพูดถึงว่ามันมีหลายกลุ่มเนี่ยผมเริ่มเรียนรู้ว่าสื่อเองก็มีองค์กรจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ รัฐทีนี้ไอ้ตัวภาคประชาชนที่มันจะเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยคือผมฟังผมก็ตกใจผมรู้สึกว่าตอนนี้มันมียารักษาโรคอันใหม่ที่เรียกว่า co-regulation แต่ว่า co-regulation มันก็เหมือนกับถ้าใครชำนาญหน่อยก็ตั้งองค์กรมาเอาองค์กรเข้ามาตั้งมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแล้วก็มีกสทช.ก็ต้องทำงานแล้วก็มีกฎระเบียบใช่ไหมคำถามคือ ประชาชนเนี่ยเขาจะมีองค์กรอะไรมากมากน้อยแค่ไหนที่จะมาร่วม ในเรื่องนี้เนี่ยคือในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยแม้อาจารย์ธวัชชัยพูดถึงการสร้างนอมมันก็คือไอ้ส่วนสาธารณะเองที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเป็น คนที่อยู่ในอาชีพแต่ มันเรียกร้องมันจะเรียกร้องตัวนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคือมัน ผมยังไม่คือการกำกับกันเองเนี่ยประเทศมันเล็กนะ <laughs> มันก็รู้จักกันหมดนี่แหละนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวออกไปกินข้าวก็เริ่มเจอกันแล้วแต่ว่า ไอ้ข้างนอกที่มันจะกดดันเข้ามาเองเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ก็มองไปข้างหน้ามากกว่าแต่ก็ไม่ได้ ผมยังไม่ได้คิดว่าวันนี้มันรุนแรงถึงขนาดที่จะเป็นสงครามกลางเมืองในความหมายที่ว่าต้องปิดทุกสื่อแต่ว่า ควรจะมีเวทีมากขึ้นแล้วก็ขยายออกไปให้คนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย มันจะต้องเกรงๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เวทีคือเวทีพูดคุยใช่ไหมคะไม่ใช่เวทีชุมนุม
ไม่ใช่เวทีพูดคุยแต่ว่ามันก็ คงจะต้องมีอะไรมากกว่าสื่อกำกับกันเองอ่ะทีนี้พับลิกเนี่ยจะเรียกร้องอะไรหรือเขารู้หรือยังว่าวันนี้เขาทำอะไรได้บ้าง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับอันนี้มากน้อยแค่ไหนครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพอมาพี่ฟองสนานนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ คืออย่างนี้นะคะ อันดับแรกก็ยังย้ำจุดเดิมว่ามนุษย์มีเสรีภาพในการเลือกที่จะรับสารนะคะ ภายใต้ กรอบที่ตามรสนิยมอะไรก็แล้วแต่ นะคะ อยากให้รัฐเนี่ยแทรกแซงน้อยที่สุด แต่ว่าถ้าจำเป็นมาเนี่ยก็อยากจะถ้าจะหมายถึงว่าถ้ามันจะถึงขั้นละวันด้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็เชิญเถอะกสทช.นะคะ
ให้กสทช.เป็นตัวกลางนิดนึงในการ
อาจจะต้องสั่งอาจจะต้องใช้อำนาจนะคะถ้าเกิดมาถึงจุดนั้นแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของกสทช.จะพลิ้วไปพลิ้วมาไม่ได้สององค์กรสื่อ
อืม
องค์กรสื่อที่ดูแลกันเองเนี่ย ดิฉันไม่เชื่อนะคะไม่เคยเชื่อสาม ไม่ว่าอาจารย์พิชจะว่ายังไงนะ แต่สำนึกโทษค่ะหรือจรรยาบรรณของสื่อโดยส่วนตัวมันสำคัญมากที่เราจะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนเมื่อนั่งอยู่หลังไมค์แล้วเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบคุณรักใครชอบใครก็แล้วแต่ มันสำคัญมากๆที่จะรับผิดชอบว่าฉันพูดนี้ออกไปเนี่ยมันไม่ดีนะฉันให้ความเป็นธรรมกับคนนี้หรือยัง แล้วก็เด็กคนที่จะเข้าสู่วงการเนี่ยควรจะผ่านมีใบประกาศจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นไปได้หรือไม่นะคะ3ที่อาจารย์พิษพูดองค์กรสมาคมที่รับสื่อเนี่ยนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดอีกตัวหนึ่งดิฉันจำได้เคยมีสื่อใหญ่สื่อหนึ่งเนี่ยเคยเอาเรื่องส่วนตัวของดารามาเรื่องไปนอนกับสามีชาวบ้าน คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาจริงๆแล้วก็องค์กรสื่อองค์กรผู้รับสื่อเนี่ยเขาก็เริ่มรณรงค์กันที่จะคว่ำบาตรสื่อใหญ่ฉบับนี้ในที่สุดวันที่2ข่าวนี้ไม่เหลือเลยบนหน้าบนข้างหน้าเพราะฉะนั้นทำยังไงองค์กรพวกนี้ถึงจะเข้มแข็งได้นี่จะเป็นเรื่องที่ดีมากขอบคุณค่ะ
เชิญคุณลีน่าจังค่ะอยากจะฝากอะไรตรงนี้ไว้ไหมคะ
ดิฉันมองว่า สื่อเนี่ยสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเมืองทำไมทุกคนต้องเกลียดการเมืองบอกอันนี้เป็นช่องการเมืองประชาชนกับการเมืองเป็นของคู่กันและมันเป็นหน้าที่ของประชาชนด้วยควรที่จะรู้สิทธิของตัวเองว่าจะต้องปกป้องงบประมาณของแผ่นดินนะคะจะต้องตรวจสอบการทำงานของข้าราชการนักการเมืองทุกคนเพราะเขากินเงินเดือนจากของเรา ไม่ทราบว่าทำไมท่านนักวิชาการหลายๆท่านรู้สึกว่ารังเกียจมากว่าช่องนี้ทำการเมืองดิฉันคิดว่ามันเป็นประโยชน์ของประชาชนเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ฝ่ายรัฐบาลมีการทำร้ายประชาชนฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารหรือว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลควรจะต้องนำเสนอทุกแง่มุมให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อที่จะเปิดหูเปิดตาให้กับประชาชนไม่งั้นเราจะมีทีวีดาวเทียมตั้ง600ช่องและดิจิตอลอีก48ช่องเพื่ออะไร คือในกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นน่ะคือต้องการให้ประชาชนเนี่ยสื่อตรงนี้กสทช.เนี่ยนำสื่อดาวเทียมนี้มาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเปิดหูเปิดตาประชาชนให้ประชาชนฉลาดแล้วก็รู้เท่าทันนักการเมืองเพราะนั้นอยากจะขอความกรุณาท่านนักวิชาการทุกท่านในนี้เลยอย่ารังเกียจช่องที่เป็นช่องการเมืองดิฉันมองว่าเขากลับเป็นประโยชน์ ทำให้ประชาชนตื่นรู้เมื่อประชาชนตื่นรู้แล้วก็จะกำจัดนักการเมืองที่ชั่วทุจริตโกงกินให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยดิฉันในฐานะเป็นนักกฎหมายถ้าเขาปฏิรูป สำเร็จนะคะ ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งสำเร็จเนี่ยดิฉันฝันว่าดิฉันอยากจะเข้าไปและจะแก้กฎหมายด้วยว่าประหารชีวิตนักการเมืองที่โกงกินและใครทุจริตในการเลือกตั้งประหารชีวิต แล้วก็ต้องให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประหารชีวิตนักการเมืองภายใน6 เดือนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติต้องไม่ดองคดี พิจารณาคดีภายใน6 เดือนคดีนี้ต้องไม่มีอายุความไม่ใช่ว่าพอนักการเมืองโกงเสร็จหนีไปอยู่ต่างประเทศ10 ปีกลับมาเสวยสุขต่อหรือไม่ก็ยัดเงินให้ปปช.บางท่านไม่ใช่กล่าวหาหมดนะคะทำจนคดีความหมดอายุนะเพราะนั้นจะขอความกรุณาว่าอย่ารังเกียจข่าวการเมืองข่าวการเมืองเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศทำให้ประชาชนตื่นรู้แล้วเราจะขจัดนักการเมืองที่โกงกินทุจริตชาติไปได้แล้วปัญหาที่วันนี้เกิดการ hate speech ไม่ได้เกิดจากสื่อค่ะ มันเกิดจากนักการเมือง สื่อไม่เกี่ยวสื่อมีหน้าที่นำเสนอเหมือนที่ฉันไม่ได้เป็นตัวต้นเหตุทำให้เขาเกลียดกันทุกๆช่องเหมือนกันเขามีหน้าที่แล้วสื่อมันต้องแข่งกันประชาชนได้รับประโยชน์ถ้าจะมาบอกว่าห้ามสื่อนำเสนอข่าวนี้ต้องมาพิจารณาตกข่าวแล้วไม่เสนอแล้วค่ะว่ามันต้องแข่งกันถ้ามีการแข่งขันของทุกช่องคนที่ได้รับประโยชน์คือประชาชนนะคะประชาชนได้รับประโยชน์ที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมากขึ้นค่ะขอบพระคุณ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ได้รับเสียงปรบมือ ด็อกเตอร์
ปกป้องสิทธิ์ของผู้ส่งสารคือพวกสื่อทั้งหมดเนี่ยครับในการที่ว่าสิทธิ์ที่มันอยู่ในมาตรฐานของจรรยาบรรณจริยธรรมเป็นอย่างไร
ค่ะ
เอาตัวอย่างง่ายๆที่สุดที่ผมพูดกับนักศึกษานะครับ เวลาที่จะทำให้ สารที่เราส่งไปเนี่ยดูแล้วมันมีจรรยาบรรณแบบให้เด็กคิดง่ายที่สุดคือให้เขาถ้าเขาเป็นคนผลิตเป็นสื่อมวลชนเขานั่งอยู่แล้วพ่อแม่เขานั่งอยู่ด้วย แล้วถ้าเกิดเขามีลูกในวัย teenage แล้วก็มีลูกในวัยเด็ก สื่อที่เขาผลิตออกมาเนี่ยเขาสามารถให้ทั้ง4คนเนี่ยนั่งดูพร้อมกับเขาได้หรือเปล่า
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นโจทย์ง่ายๆที่สำหรับให้อ๋อนี่คือเป็นการสร้าง
แล้วเรียนรู้ในขณะ
บรรยากาศ ใช่
ปฏิบัติด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่าสื่อที่เขาผลิตเนี่ยถ้าพ่อแม่นั่งดูลูกสองวัยเนี่ยนั่งดูด้วยดูได้หรือเปล่าทำได้รับได้หรือเปล่าครับแล้วก็ในส่วนของอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอความสนับสนุนจากกสทช.คือ ในส่วนของ Media Literacy เนี่ยมันเป็นศาสตร์ของนิเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็ในมันมีอยู่ในอุดมศึกษาเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี้ยมันไม่มันจะอยู่แค่วงการแคบแค่อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันจะต้องลงไปถึงระดับประถม
อืมค่ะ อืม
มันจะต้องมีหลักสูตรอย่างไรที่จะทำให้ผู้คนในสังคมเราตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยสามารถรู้เท่าทันสื่อ ตั้งแต่ในวัยประถมแล้วก็ในไม่ใช่เฉพาะ ในสายของสื่อสารมวลชนในสายที่คนสนใจนิเทศต้องในทุกๆสายแล้วก็ให้เด็กประถมเนี่ยรับรู้ว่า new media ต่างๆสื่อโซเชียลมีเดียที่มันเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีผลกระทบอย่างไรเราจะตั้งหลักยังไงและหลังจากนั้นก็ในวัยมัธยมก็ต้องมีในระดับมหาวิทยาลัยก็ต้องมีแล้วก็ในระดับในเผยแพร่สื่ออย่างเช่นเมื่อกี้สื่อที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันเป็นสื่อที่เข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ยกสทช.ควรสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่ให้ งบประมาณให้ทุนให้การกำลังใจให้การสนับสนุนเพื่อให้สื่อพวกนี้มันแพร่ไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้กระจายมากที่สุดครับ Media Literacy จะทำให้เป็นภูมิต้านทานสำหรับคนไทยครับ
อืมค่ะ ท้ายสุดอาจารย์เอื้อจิตช่วยปิดด้วยค่ะสำหรับเวทีนี้นะคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาประเด็นสำคัญไว้ข้างท้าย จะต่อที่อาจารย์พูดเลยนะคะ ดิฉันเองเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อประมาณปี 40 เนี่ยทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกเรื่อง Media Literacy นะคะกล้าพูดได้ว่าเป็นเล่มแรกนะคะ ทำที่คณะครุศาสตร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านิเทศศาสตร์ไปเปิดวิชานี้นะก็มีคำถามจากนักวิชาการนอกนิเทศศาสตร์ว่าตกลงนิเทศศาสตร์ได้จะเรียนจะสอนกันทั้ง encode และ decode แล้วมันไม่ตีกันเหรอ ประเด็นนี้ก็คือ ตอนนี้กสทช.ก็มีโปรเจกต์ที่จะทำเรื่องนี้คือทำอย่างไร Media Literacy เนี่ยหนึ่งต้องเป็นวิชาทั่วไปให้ได้ไม่ใช่ไปอยู่ในนิเทศศาสตร์สองต้องเป็นวิชาที่สายครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์ คนที่จะเป็นครูเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอันนี้ต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็คงเป็นหน้าที่ของ อนุคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งมีเนื้องานด้าน การสร้างการรู้เท่าทันสื่อด้วยนะคะคราวนี้มาประเด็นที่อาจารย์ พิจิตราให้เวลานะคะเน้นต่อจากคุณฟองสนานนิดนึงนะคะก็เข้าใจนะคะช่อง 11แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ารวมทั้งทุกท่านด้วยที่บอกว่ายกช่อง 11 ให้ รัฐบาลไปเลยยกไม่ได้นะคะเพราะว่าผู้ประกอบการของสื่อวิทยุโทรทัศน์ตอนนี้มี3ประเภท 1 สื่อบริการสาธารณะ 2 สื่อเพื่อบริการชุมชนนะคะแล้วก็สื่อเพื่อทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นมันหมดยุคสมัยแล้วค่ะที่รัฐบาลต้องมีสื่อของตัวเองนะคะก็เลยนำไปซึ่งข้อเสนอก่อนอื่นก็ขอชื่นชมคุณสุภิญญาที่จะจัดเวทีพูดคุยนั้นคิดว่าต้องรีบแล้วก็เวทีพูดคุยนี้ทำรูปธรรมให้เห็นในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ จะเสนอรูปธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าจะดูเรื่องสื่อในสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เรากังวลในเรื่องความรุนแรงซึ่งนั้นเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ไม่ต้องการสิ่งนั้นแน่นอนนะคะแต่ความแตกต่างกันทางความคิดเห็นทางการเมืองนี้มันรับได้นะคะเดนคิดว่าอยากจะเสนออย่างนี้ค่ะว่าคุณสุภิญญาเชิญสื่อเพื่อบริการสาธารณะมาคุยกันก่อนเลยเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในระหว่างสื่อที่เขา จะเลือกข้างหรือมีจุดยืนทางการเมืองอย่างที่คุณลีน่าว่าเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เขาไปแล้วชวนมาคุยเนี่ยอย่างน้อยสังคมต้องมีสื่อเพื่อบริการสาธารณะเป็นที่พึ่งนั่นคือ 51 ไทย PBS มาคุยกันแล้วก็ต้องปรับช่อง 11 ให้เป็นสื่อเพื่อบริการสาธารณะไม่ใช่สื่อบริการรัฐบาล ที่สำคัญเหนืออื่นใดก็คือช่อง 5 เนี่ยเป็นสื่อสาธารณะเพื่อความมั่นคงของรัฐ และความปลอดภัยสาธารณะจนบัดนี้กสทช.ยังไม่มีคำอธิบายเพิ่มจากวลีนี้แค่วลีเดียวและช่อง 11 เป็นสื่อสาธารณะที่สร้างความเข้าใจระหว่างรัฐสภารัฐบาลกับประชาชนแล้วก็ต้องส่งเสริมประชาธิปไตยด้วย ก็ต้องไปดูกันว่าตอนนี้ช่อง 11 ส่งเสริมประชาธิปไตยหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าจะเริ่มในทางรูปธรรมแล้วเดนเชื่อว่า พอถึงเวลาเดนอยากเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากสทช.น่าจะคุยกันทั้ง 11 คนนะคะก็คือทั้งวิทยุโทรทัศน์แล้วก็ด้านโทรคมนาคมและถ้าเป็นไปได้เนี่ยฝ่ายนโยบายเนี่ยไปคุยกับหน่วยงานที่ดูแลการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตด้วยได้ไหม นะคะเดนยังยืนยันนะคะว่าไปคุยไปดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องเซ็นเซอร์แต่จะทำอย่างไรที่ มีเสรีภาพในการสื่อสารแต่เสรีภาพนั้นไม่นำไปซึ่งความรุนแรงและความเกลียดชังและความแตกแยกในสังคมขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จากที่สรุปในเวทีนี้อย่างที่คุณสุภิญญาบอกเป็นเวทีเปิดนะคะก็ได้รับความคิดเห็นที่ค่อนข้างหลากหลายแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะยังแตกกระจายอยู่ยังไม่ได้ ออกมาเป็นรูปธรรมขนาดนั้น แต่เท่าที่เห็นเนี่ยจากซาวเสียงทั้งหมดเนี่ยก็คือหนึ่งคิดว่ากสทช.คงเกียร์ว่างไม่ได้แล้วในสถานการณ์ที่คนไทยกำลังจะฆ่ากันนะคะ ซึ่งอำนาจเนี่ยพอจะมีอยู่บ้างนะคะ ที่จะฟันดาบแต่ว่าจะเป็นกระบวนการแบบไหน เพื่อที่จะ balance ระหว่าง free speech กับ hate speech เนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการต่อไป อันที่สองก็จะเห็นได้ว่าองค์กรสื่อที่ มีองค์กรวิชาชีพอะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องมาคุยกันมากขึ้น เพื่อไม่ให้ทางกสทช.มาลงดาบทันทีนะคะเป็น buffer ระหว่างกสทช.กับผู้ที่ร้องเรียน ซึ่งในฐานะตัวเอง อยู่วงเดียวกับอาจารย์พิษค่ะ คือยังมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้จบนิเทศศาสตร์มา แล้วก็ยังรู้สึกเป็นคนนอก แต่พอมาอยู่ในวงที่เป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยเราอยากจะร้องขอสื่อสารมวลชนนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ประเทศมันแตกแยกขนาดนี้แล้วค่ะ เราไม่อยากเห็นประเทศแบ่งเป็นสองฝั่งอะค่ะ แล้วตอนนี้มันลงไปถึงระดับเยาวชนของประเทศแล้ว อันนี้พูดในฐานะแม่แล้วก็ขอร้องจริงๆนะคะการส่งข่าวการอะไรต่างๆ การใช้เด็กเพื่อเหตุผลทางการเมืองเนี่ย ในฐานะที่เป็นไทยเฉยนะคะ ก็ต้องขอพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนจริง ๆนะคะ ตรงนี้ว่า ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันดำเนินไปอย่างที่แกนนำเขาต้องการไม่ว่าจะแกนนำฝั่งไหน ในขณะที่คนบริสุทธิ์ที่แบบ ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นผู้สูญเสียนะคะอันนี้ก็ต้องฝากสื่อมวลชนตรงนี้ด้วยสำหรับการเสวนาในวันนี้นะคะ ก็คงจะได้อะไรที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ทางกสทช.ก็คงจะไม่เกียร์ว่าง แน่นอนค่ะก็คงจะมีการวาระในการดำเนินการอะไรต่างๆ ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วก็ขออนุญาตปิดการเสวนาเพียงเท่านี้และขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมที่เคารพครับ สิ่งที่ท่านได้ชมจบลงนั้นนะครับก็คือในเรื่องของการเสวนาซึ่งก็เป็นบทบาทของสื่อมวลชนที่มีความสำคัญในระหว่างผู้เจ้าหน้าที่คือกสทช.ผู้ที่ถือกฎกติกาแล้วก็ผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตรายการที่ต้องผลิตรายการเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีการสอดคล้องกันสอดคล้องต้องกันรับฟังความคิดเห็นต่อกันความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้ตรงกับกรอบกติกาการเสวนาตรงนี้จะต้องมีการเสวนาในบทบาทของสื่อกันต่อไปนะครับแล้วก็คนที่จะมาร่วมวงร่วมเสวนาเนี่ยนะครับซึ่งเป็น ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็เชิญเอากูรูคนรู้ในวงการเนี่ยมาเสนอแนะกันเวทีนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นเวทีสุดท้ายนะครับก็จะต้องมีเวทีอื่นๆต่อไปเรามีหน้าที่จะต้องติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเราก็ต้อง ดูร่วมกันแล้วก็รายการนี้จะนำเสนอต่อไปนะครับวันนี้เวลาเสนอรายการหมดพอดีนะครับ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เที่ยวรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่